สวัสดีค่ะ มากินส้มตำไก่ย่างน้ำตกนะคะ ขนมจีนนะคะ นี่นะคะ นี่เราราดไปเลยนะคะ ราดนะคะ แล้วก็นี่ น้ำตกคอหมูย่าง ไก่ย่างเป็นไม้ไม้ แล้วผัก ผักไปกินกันได้เลยจ้ะ เราก็จะคลุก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  คลุกไปนะคะ ชอบกินแบบคลุกๆค่ะคลุกรวมกันเลยนะคะ มันจะอร่อย นี่นะคะมันอร่อยนะเนี่ยเนี่ย ส้มตำเนาะ กินส้มตำ นี่เป็นแบบนี้เลยจ้ะ อร่อยค่ะเนี่ย อืม อร่อยไม่ต้องบอก ส้มตำโคราชนะคะ คลุกแบบนี้กินง่าย เผ็ดแซ่บๆเผ็ดแซ่บๆนี่ค่ะกินมือละกันสะอาดแล้ว อืม น้ำตกคอหมูย่าง อร่อยค่ะ ถั่ว ไม่มีเขาให้ผักบุ้งมา อร่อย คนเยอะมาก รอเรียงคิวกันแล้วค่ะ มากินกันได้เลย เขาให้แต่ผักบุ้งมานะเนี่ย แล้วก็หล่ำเป อืม ไส้นี่ข้างในมันเป็นไข่ อร่อย อร่อยมากๆ ไม่ได้พูดอะไรบ้างเลยกินอย่างเดียวเนาะ เอาไข่ข้างในเนี่ย ไข่ข้างในนะคะ ปูเขาเค็มไม่เค็มมาก เดี๋ยวขอปรับกล้องค่ะ คอหมูย่างนะคะเนี่ย เนี่ย น้ำตก เขาย่างไก่น่ากินเนี่ย อืมวันนี้อร่อยมากครับผิวข้าว น้องหมาร้องค่ะ เขาตำส้มตำอร่อยนะโคราช ผักก็มีแค่ ผักบุ้งเขาให้มาใส่ผักแพงมั้ง ให้มาน้อย โหระพา คอหมูย่างนะคะเนี่ย มีน้ำนะคะรสได้ คนยืนรอจะเพียบเลยค่ะ กว่าจะได้ ลูกค้าประจำเยอะ กินผักเยอะๆดีนะคะ คลุกไปคลุกไป เขาใส่มะนาวแบบนี้เลยนะ เผ็ดมันเผ็ดพริกประมาณเจ็ดเม็ดนะคะบอก ชอบกินผัก โอ้ยอร่อย กินไก่นะคะจิ้มเนี่ย มันต้องมีน้ำจิ้มหรอกจิ้มกับคอไอ้ ไอ้ คอหมูย่าง น้ำตก มะเขือเทศนี่จะอร่อยมาก แล้วก่อนนะครับก็จะให้ผักเยอะนะ พอสินค้าราคาแพงก็ผักก็ลดน้อย อืม จิ้มอย่างนี้เลย กินขนมจีนเนี่ยนะคะ ขนมจีนสิบบาท รู้สึกว่าจะเผ็ดนะคะ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะเดี๋ยวจะกินต่อเพราะเผ็ดมากเลยค่ะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีแต่ความสุขนะคะเดินทางไปไหนปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ นะคะสาธุนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีนะคะ